โอเคครับก็ วันนี้นะครับพามาแบ่งนะครับตัวเมียนะครับ สองบ่อนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นบ่อ อีสานผสมกีตาร์เชื้อเจ็ดสิบห้านะครับ บ่อนี้นะครับ ก็ มีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ บ่อนี้เนี่ย ตัวละห้าสิบนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับก็แล้วก็ทีเด็ดคือบ่อนี้นะครับพอดีผมล้างบ่อนะครับเป็น แม่พันธุ์นะครับบ่อนี้จะเป็นแม่พันธุ์ของ สายกัดนะครับเชื้อหม้อนะครับ ให้ดูนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้คือ มีแต่แบบบิ๊กๆนะครับไซส์แบบ เอาไปเข้ากับหม้อก็ได้นะคือแบบไซส์ใหญ่มากนะครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับเกรด วี ไอ พี ที่ผมแบ่งนะครับคอกนี้นะ ใครที่สนใจนะผมแบ่งให้เลยนะครับถูกๆนะครับตัวละห้าสิบทั้งสองบ่อเลยนะครับค่าส่งแปดสิบบาทนะครับเหมาๆเลย แล้วแต่ท่านจะเอากี่ตัวครับบางที่เนี่ยเขาไม่ปล่อยกันนะพวกตัวเมียของลูกเชื้อเนี่ยหายากนะครับ ก็โอกาสดีนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมานะครับ โอเคครับประมาณนี้